คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะฮะเฮียหมา comeback ครับผมเฮียหมากลับมาแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหาเงินกันในโหมดเดิมนะฮะที่เมื่อวานเราผ่านมาแล้วเราบวกมาเยอะๆนี่นะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะจัดมาให้เลยฝากเข้าไป 2,074 บาทครับผมสำหรับรอบนี้นะฮะ 2,074 บาทเศษตัดไปเลยจำไว้แค่ว่าเราใส่เข้าไปแค่ 2,000 เท่านั้นพอนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมดไหนนะครับผม หาก่อนหาก่อน เมื่อวานเราเล่นกันใน นี่ Secret of Cleopatra นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาจัดอีกรอบนะครับผมเอาให้แบบว่าแจ่มๆกันไปเลย มาโหลดเสร็จแล้วก็ลุยเลย โหลดเสร็จแล้วก็ลุยเลยฮะอย่ารีรอ เราจะซื้อ future นะครับผมในราคา 1,500 บาทนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะหรือว่าเราจะซื้อเป็น2รอบเราซื้อ2รอบรอบละ750นะได้2รอบนะ เฮียหมาจัดหนักครับผม 1,500 ฮะ ระดับเฮียหมาต้องจัดหนักครับผม เฮ้ยเลยไปนิดเดียวทำไมไม่อีกนี้ นิดเดียวเอง ตรงนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นการบวกเพิ่มขึ้นมาตอนนี้เรามี10 free spin แล้วนะฮะเราจะบวกเพิ่มขึ้นมาเป็น14เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปเลยครับผม ยืด ไปฮะ ไปครับ อันนี้เฮียพูดผิดตัวนี้จะเป็นบวกตัวคูณแต่10 free spin เนี่ยยังคง10อยู่ ไปฮะ โอเคเรียบร้อยครับผม นะตรงนี้เป็น4นะแล้วมันก็จะบวก up ขึ้นไปเรื่อยๆไปครับ10ที เอ้ยหูสวยสวยจัด สวยจัด สวยจัดแต่แม่งคูณน้อยว่ะคูณ13แล้วว่ะ มาดิโอ้โหจ้า สวยจัด จัดจัดเลยเนี่ยบอกว่าจัดจัดเลยโอ้โห โคตรน่าเสียดายถ้าแม่งมีวายมีอะไรมาเสริมอีกสักหน่อยนะเฉียบเลย mega แล้วได้เท่าไหร่เนาะ12ตัวได้เท่าไหร่เนาะซูเปอร์เปล่า super mega เปล่า super mega หรือเปล่า นี่ไงเรา super mega นี่แค่ดอกแรกนะฮะอันนี้แค่ดอกแรกบอกไว้ก่อนเลยมา10 free spin อันนี้แค่ดอกแรกนะ 2,500 ดอกแรก อันนี้แค่ดอกแรกบอกก่อน ไปเดี๋ยวมีอีก ไปสิ แต่ได้เป็นคิวว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปสิ ไปสิ500ก็มาสิ ไปต่อ ไปต่อเหลืออีก8ที ไปต่อดิเหลืออีก8ที อะไรมาแจ็คอ้าวว่าวไปว่าวไป เอาว่าวไป เอ็ด Y scatter มา ลุ้นเอ็ด Y scatter ได้อ้าวไม่เป็นไร ตอนนี้แม่ง big แตก big แตกอย่างเดียวเลยว่ะคูณ29แล้วท่านผู้ดู ไปเฮ้ยทะลักว่ะเฮ้ยทะลักว่ะ อีหยังว่ะ โอ้โห super mega 2รอบแล้วนะฮะรอบนี้โคตรบูมรอบนี้โคตรบูม ไปต่อ วัยรุ่นแมกกะพรุนไฟ เฮ้ยโอ้โหคีโอพัตตามาแล้วเกือบเกิดอีกรอบแล้วมึง เอ็ดวายเอ็ดวายมาเอมา เอมาอ่ะสวยมาอีกมาอีกมันต้องมาอีกสวยไปเรื่อยๆไปยาวๆเลย ไปยาวๆขอยาวๆมาอีก Y ก็ได้ A ก็ได้มา สวยไปยาวอีก โอ้โห ซีด ทุน 2,000 ใช้ future ไป 1,500 ตอนนี้แม่งเพิ่มขึ้นมาแบบกระฉูดกระฉูดแล้วไม่ได้แค่ mega แม่งซูเปอร์ด้วย super mega แน่นอนเงินหมุนไวๆหน่อยเงินหมุนไวๆหน่อยมาแล้วเหลืออีก3ทีด้วยมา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  มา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 ขึ้นเร็ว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 โอ้โห ยตามอน เอาสิวะเอาสิวะ ไปต่อเหลืออีก3ทีไปต่ออย่าหยุด เจมา แจ็คมา สวยมามาอีก มาอีกมาอีก มาอีกต้องมาอีก สวย12ตัวแล้วไปขอ20ตัว วายมาไป14แล้วไปขอ20ตัว นั่นแหละ16แล้วไปมาอีกมาอีกมาอีกโอ้โห คูณ73ยตรามอน ยตรามอน นี่ไงเรา super mega ไปดีบวกอีก2,300ไม่รอดูไปเลย ยตามอนมาเหลืออีก1ทีเหลืออีก2ทีไป อีก1ทีเนี่ยสุดท้ายแล้วหุยนกมาด้วย โคตรน่าเสียดายเท่าไหร่เนาะ โอ้โห ไส้แตกไส้แตนสำหรับดอกนี้ ไส้แตกไส้แตนกันเลยทีเดียวนะฮะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเฮียเข้ามาในหมวดของ Cleopatra นั่นเองหรือว่า Secret of Cleopatra นะครับผมได้ตัวคูณมาทั้งหมด73นะครับผมแล้วก็ได้ทุนมาเนี่ยนะฮะเฮียใส่ไป 2,000 บาทและเฮียซื้อ future ไปในราคา 1,500 บาทและสิ่งที่เฮียได้กลับมาคือ 9,180 บาทนะครับผมจากทุนแค่ 1,500 บาทเท่านั้นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับหน้าเล่นดีๆหน้าเล่นแบบนี้นะครับผมหน้าเล่นของเว็บ MM88 Ruby นะครับผมเว็บที่มีการฝากถอนโอนเติมจ่ายได้อย่างรวดเร็วทันใจหน้าไม่งอรอไม่นานเรามีบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมเรามีทีมงานคอยดูแลท่านตลอดเลย แล้วถ้าใครอยากรู้สูตรอยากรู้ทริคนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอลหวยมวยบาร์สล็อตนะครับผมแอดเข้ามาที่ไลน์แอดด้านล่างของเฮียนะครับผมแอดเฮียหมานะครับผมแอดเฮียหมาแอดเข้ามานะครับผมเพื่อรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษมากมายแค่ปลายนิ้วของท่านนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยเฮียต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมนี่นะฮะเงินที่เฮียจะเอาไปใช้ตอนปีใหม่ที่จะถึงนั่นเองนะครับผมโอ้โหพูดแล้วไม่รู้จะเอาไปกินอะไรดี 10,000 บาทนะครับผมหารายได้วันหนึ่ง10,000 บาทเนี่ยโอ้โหทำงานเกรดเดียวกับระดับผู้บริหารเลยก็ว่าได้นะครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะฮะใครอยากมีเงินใครอยากมีรายได้พิเศษแบบนี้แอดเข้ามาครับผมแอดเฮียหมานะครับผมแอดเฮียหมานะฮะแอดเข้ามาเลยเดี๋ยวเฮียจะจัดให้แบบงามๆเลยสำหรับวันนี้เฮียต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ